Non, pour mettre, non, pour
Le bouteille.
mettre les bouteilles.
ลิลลี่บานแล้วนะคะ
Le village. Deux.
กระรอกเอามาแอบสวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านปู่ค่ะ วิวนี้นะคะโหสวยมากเลย นี่คือวิวข้างหลัง วิวจริง ๆ นะคะทุกคน บ้านปู่ก็จะวิวสวยๆประมาณนี้นะคะเมื่อวานนะคะเพราะว่าเขามาทำงาน แล้วเขาก็กลับไปตอนเย็น แล้วเขาก็ไปรับแม่กับเด็กๆมาหาปู่ค่ะ มานอนที่บ้านปู่เนาะ กว่าจะมาถึงบ้านปู่ก็ประมาณ4 ทุ่ม5 ทุ่มเลยนะคะ วันนี้วันเสาร์เนาะพ่อมัดเขาจะเร่งงานให้เสร็จค่ะ ปู่บอกว่า เออถ้าเองจะทำงานวันเสาร์งั้นพาเจ้าแอร์กับเด็กๆมานอนด้วยเลย ปู่ก็อยากจะใช้เวลากับหลานๆก่อนที่พวกเราจะกลับไทยค่ะ จะไม่ได้เจอกันตั้งเดือนกว่าปู่ก็เลยอ่ะเดี๋ยวปู่ขอเจอหน่อยค่ะ แม่ก็เลยพาเด็กๆมานอนที่บ้านปู่นะคะ ตอนนี้พ่อมัดก็ตื่นไปทำงานไปที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูปู่หลานค่ะทำอะไรกันเอ่ย
Pas laisser toute cette poussière.
นี่ค่ะ สองหลานตามก้นปู่ต้อย
Oh
Oui, mais il faut attendre un moment, puis la mousse, elle part.
Je peux voir.
C'était quoi ça, papa? Tu fais quoi ça?
Ça, c'est pour aller
Ah.
Il a mis des produits de vaisselle pour laver la marmite.
laver la marmite. Ça, c'est un seau normalement pour mettre le...
Le
Non, pour mettre... Non, pour
bouteille.
mettre les bouteilles.
Oui.
Des bouteilles.
ปู่กำลังจะทำความสะอาดเครื่องอบ เครื่องปิ้งปิ้งเนื้อปิ้งไก่ค่ะ วันนี้คุณป้าจันมาติน รู้ว่ามาก็จะเอาไก่มาอบตอนเย็นกัน แกก็เตรียมไก่มาสองตัวบอกเอาเด็กๆมาแล้วงั้นเดี๋ยวคุณยายมาคุณป้ามากินข้าวด้วยเลย
C'est bon, si je veux t'aider, ça va pour nettoyer.
Oui.
Ok. Non, ok.
Il faut nettoyer à l'extérieur, mais non, à l'intérieur, là, ça va plus ou moins. Mais commence en haut, commence au sommet.
สอนหลานทำความสะอาดอ่ะอัญญาดาไม่มีกับเขาเหรอ อัญญาดาก็จะไปหาฟองน้ำมาช่วย
Maman,
ตัวเอาผ้าไปคอยเช็ดค่ะ นี่ผ้าอยู่นี่ค่ะ นี่ก็เป็นเนื้อนะคะ ขาหมูเป็นเนื้อแห้งเป็นแฮมแห้งที่เพื่อนปู่ซื้อมาให้ค่ะ ซื้อมาทั้งเซตอย่างนี้เลย มีหนึ่งน่อง แล้วก็มีดด้วย นี่มีดมาด้วยนะคะ
Maman,
นี่ไงผ้าอ่ะตัวไปรอเช็ดนะคะอ่ะโอ้เก่งจังเลย ขยันจริง ๆ เลยทั้งพี่ทั้งน้องหลานๆมาคุณย่าคุณปู่ก็ นี่แหละค่ะ
De temps en temps, il faut nettoyer la pâte.
อยากจะมาหาเนาะกินข้าวด้วยกัน ได้หยอกกัน ได้หยอกเด็กๆ คุณปู่คุณย่าก็แบบว่ามีความสุขค่ะ อากาศวันนี้ค่ะทุกคนสดชื่นมาก
Maman.
กุหลาบ กุหลาบใกล้จะเริ่มบานแล้วนะคะ ดอกใหญ่พอสมควรเลย แม่เนี่ยลืมซื้อน้ำยา ฆ่าเพี้ยมาให้ปู่ค่ะ เมื่อวานนี้มากันดึกเลย มาถึงที่นี่คือ4 ทุ่ม กะว่าจะแวะร้านนะคะ แต่ว่าแวะไม่ทันห้างปิดประมาณ2 ทุ่มเนาะ เราออกจากบ้านมาก็นั่นแหละค่ะ ห้างปิดพอดี โอ้ มีแมลงเต่าทอง อัญญาดาคะมาให้ดูอะไรเนี่ย
Nina, coccinelle. Coccinelle. Grosse coccinelle. Coccinelle. Maman, elle a trouvé une grosse coccinelle.
Elle était dans le rosier.
โอ้ย
Ça, j'aime bien, je pense.
ไปยังคะ แมงเต่าทอง แมลงแห่งความโชคดี ฝรั่งเชื่อว่าถ้าโยนแมงเต่าทองขึ้นไปบนฟ้าแล้วเขาบินนั้นแสดงว่าเราโชคดีนะคะ อ่ะ อัญญาดาไม่ร้องนะลูกถ้าเขาบินอ่ะ เข้าใจไหมคะ เดี๋ยวแมงเต่าทองบินหนีแล้วก็ร้องไห้ โอ้ ดอกผีเสื้อของเรา นี่ ส่วนลิลลี่นั้น บานฟูฟ่องเลยค่ะ ลิลลี่บานแล้วนะคะ จ้าลูก
Maman ดูนี่ได้ไหม
ดูว่าอะไรคะ
ดู elastic ให้มามาได้ไหมเพราะมันไม่อยาก มันเปียกทั้งหมด
โบตันก็บานแล้วเนาะ โบตันบานแล้ว เจ้าดอกนี้ดอกอะไรไม่รู้ค่ะ แม่เป็นคนช่วยชีวิตนะคะ ปู่แกปลูกคือแกปลูกแบบว่าแกเอารากขึ้นสูงมากทุกคนแกเอาดินโปะๆข้างๆ แม่เห็นก็เลยสงสารค่ะ ขุดไปลึกๆ แล้วก็เอารากเขาอะค่ะ เอากอเขาเนี่ยฝังลงเข้าไปลึกอีก นั่นแหละค่ะ ก็เลย รอดชีวิตมา <laughs> ช่วยชีวิตดอกไม้ ปู่แกจะปลูกดอกไม้ไม่ค่อยเป็นค่ะ เพราะฉะนั้นดอกไม้ในพื้นที่ตรงนี้ก็เลยเป็นฝีมือแม่แอนั่นเอง แม่เป็นคนปลูกนะคะ ค่ะลูก ค่ะ ลืมเอาพริกป่นมาทุกคนลืมว่ามะยมบ้านปู่แบบสุกพอกินแล้ว แม่จะต้องเก็บกลับบ้านด้วยจ้า อัญญา อัญญาสวยไหมเนี่ยดอกไม้สวยไหม สวยเหรอคะ จริงๆเหรอตัวเห็นแล้วเหรอ ทุกคนนะคะเพื่อนปู่มาเห็นดอกลิลลี่แกชอบมากเลยเฮ้ยปลูกยังไงแบบ ให้มันสวยขนาดนี้แล้วไม่มีหญ้าอะไรขึ้นเลยนะคะตรงนี้ เวลาแม่มาแม่ก็จะถอนหญ้าออก เขาก็จะไม่ขึ้น หญ้าพวกนี้เดี๋ยวแม่ต้องมาถอนนะคะ ถ้าเราถอนหญ้าทันเนี่ย ดอกไม้เขาก็จะโตแบบโตคลุมหญ้าค่ะ แต่ถ้าเราปล่อยหญ้าขึ้นเยอะ หญ้ามันก็จะคลุมดอกไม้เรานะคะ เห็นดอกไม้ตัวเองบานอย่างเงี้ยมันชื่นใจค่ะทุกคน เป็นดอกไม้ที่แม่ค่อนข้างที่จะภูมิใจมากๆค่ะทุกคน เหมือนเราได้ไปช่วยชีวิตเขาค่ะ จากที่เขาอยู่ ในซากปรักผักพังตรงที่ปลูกกองไม้อยู่ข้างหลังทางนู้นนะคะ คือมันมีแค่กอสองกอเองนะคะ เขาบานแบบว่าบานสีสดออกมาให้แม่เห็นแม่ก็แบบโอ้ยสงสารจังเลย ก็เลยขุดทั้งหัวนั่นแหละค่ะมาไว้ตรงนี้ ตอนปีแรกที่มาเที่ยวนะคะ ปีแรกที่มาเยี่ยมพ่อมัด คือมาเยี่ยมครอบครัวค่ะ วีซ่าเยี่ยมครอบครัวก็คือมา6 เดือนเนาะ แล้ว สถานที่ตรงเนี้ย ตอนแรกมันไม่สามารถนั่งกินแบบนั่งชิลนั่งกินอาหารตรงนี้ได้เลย เพราะว่าหญ้าขึ้นสูงมาก สูงเท่าน่องเลยนะคะ แม่ก็เลยแบบว่าโหยมันตรงเนี้ยมันเป็นสวนหย่อมเล็กๆได้ดีเลยแหละ ก็เลย ทำการ พลิกหญ้าค่ะ พลิกดิน กอหญ้าคือใหญ่มาก รากเขาแบบว่าเขาเกิดนานแล้วค่ะ แล้วเขาก็แบบว่าฝังแน่นลงไปในดินก็คือแบบกอหนึ่งกอหนึ่งคือใหญ่มาก สมัยเมื่อตอนปี 2010 เนี่ย ปู่เขาจะทำชีสย่างข้างในบ้านนะคะ คือจะไม่ได้มานั่งกินกันตรงนี้ เพราะว่าแบบหนึ่งแดดร้อนไม่สถานที่ไม่พร้อมนั่นแหละค่ะ ระหว่างที่พ่อมัดกับปู่เขาไปทำงาน แม่ก็ จับจอบเสียมค่ะ ไปขนแบบไปคุย ไปค้นหาจอบเสียมก็มาพลิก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 ดินใช้เวลาเกือบ2 อาทิตย์3 อาทิตย์เลยค่ะ กว่าจะพลิกหมดอะค่ะ กว่าจะเอาหญ้าออกทั้งหมด แล้วก็จัดทรงจัดสวนเนี่ยเวลาพ่อมัดพาไปซื้อกับข้าวเมืองไทยกับข้าวไทยค่ะของไทย แม่ก็จะบอกว่าเฮ้ยเธอพาไปร้านดอกไม้หน่อยอยากได้ดอกไม้ ก็คิดว่าเอ๊ะดอกอะไรที่ปลูก แกไม่ต้องดูแลเยอะอะค่ะ ก็ได้ดอกผีเสื้อมาเมล็ดเป็นเมล็ดนะคะ ซื้อมาซองหนึ่งค่ะ ดอกผีเสื้อในปีแรกเขาไม่ให้ดอก เขาจะให้ปีที่2ที่3ไปแม่ก็บอกว่าเออปู่เนี่ยหนูโรยดอกไม้ตรงนี้นะอย่าเหยียบนะอย่างเงี้ยก็จะบอกแก ส่วนลิลลี่นี่ก็ ตอนแรกตรงเนี้ยค่ะ แม่จะเอา ขี้เถ้าค่ะจากที่เรา ทำความร้อนข้างในบ้านคือเอามาโปะเอามาทิ้งตรงเนี้ย ทีนี้หญ้าเขาก็จะไม่ค่อยเกิดค่ะ แม่ก็ลองปลูกลิลลี่เข้าไปเอาหัวฝังไปลึกๆค่ะ สรุปว่าเกิดให้แล้วเกิดทุกปีนะคะ ลิลลี่กอนี้นะคะ แม่ปลูกประมาณหน้าร้อนของปี2010 ค่ะ ดอกผีเสื้อนี่ก็เช่นกันค่ะ ปลูกตอนปี 2010 ส่วนกุหลาบกอนี้เนี่ย แม่ชำตอนปี 2010 แล้วก็ปลูกตอนปี 2011 เพราะว่าตอน 2010 เนี่ยรากเขายังไม่ออกเยอะเท่าไหร่ คือยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ เป็นดอกกุหลาบที่แม่ตัดมาจากบ้านเช่าของพี่ค่ะ สมัยนู้น พี่เขาเช่าบ้านแล้วหน้าบ้านเขาเนี่ยจะมีดอกกุหลาบพันธุ์เนี่ย คือแบบเลื้อยเลื้อยแบบสูงมาก เลื้อยแบบงามมาก แม่จำได้ว่าชำ3กิ่งค่ะ แต่รอดมากิ่งหนึ่งต้นแบบต้นเล็กๆเลย ไม่ได้คิดว่าเขาจะโตให้ขนาดนี้นะคะ ทุกคน ตอนย้ายบ้านนั้นแม่ก็บอกปู่ว่าปู่ รดน้ำให้หนูหน่อยนะ เดี๋ยวหนูมาใส่ปุ๋ยเอง ปู่ก็ดูแลให้เป็นอย่างดีเลยนะคะ กุหลาบเขาไม่ต้องดูแลเยอะค่ะ ถ้ารากเขาฝังลงดินปุ๊บเนี่ย เขาก็จะทนเลย ทุกคนกำลังจะ กลับมากินข้าวเที่ยงแล้วนะคะ แม่ก็ทำกับข้าวเสร็จแล้วเนาะ วันนี้เป็นตุ๋นหมูค่ะ ปู่หลาน ลูกชายแล้วก็ปู่หลานมาแล้ว ถ้ายังไงคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ทุกคนแม่ขอตัวไปเตรียมอาหารให้ ปู่หลานแล้วก็สามีค่ะ คุณสามีนะคะ เลิกงานมาแล้วก็ต้องแบบว่าอ่ะกับข้าวพร้อมนิดนึง จะได้ทันการค่ะ เดี๋ยวแกก็ต้อง เดี๋ยวพ่อไม้ก็จะต้องกลับไปทำงานเนาะ อยากเร่งงานให้เสร็จค่ะ อัญญาสวัสดีพี่ๆก่อนค่ะ ไปไหนมา
ค่ะ
ไปไหนมาคะ
นี่
C'est pas vraiment, c'est bon.
นี่ก็เฮ้ย อะไร
Faut que j'aille changer.
อันนี้
Je crois qu'ils ont même marqué encore rue
ข้า งใน
อ่า
du village. Deux.
กระรอกเอามาแอบ
ดูมาม่าไม่เกี่ยวนี่ ดูนี่ก็เฮ้ย ไม่รู้
T'as vu comme elle brille maintenant.
มาม่า
เฮ้ย
อะไร
C'est pour ça que je voudrais mettre une laque.
ไม่รู้
โอเคค่ะ เดี๋ยว ไปกินข้าวกันค่ะ เอ็มม่าบ๊ายบายพี่ๆก่อนแล้วค่ะ
บ๊ายบายค่ะพี่ๆสวัสดีค่ะ
Nettoyer la bonbonne pour le
<laughs> ไปแล้ว ตามปู่แบบว่า โอ้ โหต้อยๆเลยค่ะ
ce soir.